พี่แซมแน่เสียเต้ย อยากไอ้แซมแน่ เอาเอาคุกเลย ตอนแรกแกล้งไปแล้วนะคะทีหนึ่ง
อ๋อ
สวัสดีจ้าอยู่กับช่องน้องมิ่ง
เดี๋ยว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 
ดั้มซิ่งนะ
โอ้ โอ้ย เต็มหัวเลย
เต็มหัวเลย
โอ้
เออ
อันนี้ก็อีกคันหนึ่งเดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน
เอาแล้วทุกคน
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว สองคันเลย ขอโทษครับขอโทษ
ค่ะ
ครับขอโทษครับ ดีแล้วโอ้ย ขอโทษครับพี่ครับโอ้ทำไมดุจังเลยเนี่ย
เปียกไปเลย
น้ำ น้ำไหม ฮะ น้ำไหมต้องทำโหดๆหน่อยวะ น้ำ ต้องจากนู่นน่ะน้ำมาใส่นี่ เป็นเมื่อกี้บอกโดดน้ำนะจวดอย่างเดียวเลยบอก เออแล้วก็วิทน้ำออกไปนู่น
ไฮเทค
เนี่ยสั่งมาครับต้องให้ทำแบบนี้ ตรงนี้
เอาไว้ใช่
ขึ้นปุกกี้ให้ดูหน่อย
ฮะ
ขึ้นปุกกี้ให้ดูหน่อยไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวไป
ไม่
ขึ้นไม่ใช่
เออบอกว่าหนุ่มเสื้อลายอะไรใจทุกคนแล้วบอกตัวเองเนอะ
พูดผิดผม ยกเว้นเสื้อเขียวครับ
เออ แต่แต่เสื้อดำอะรักจริง
แต่เสื้อดำก็ลายใจเหมือนกันนะ
นั่นเสียวุฒิ <laughs> โอ้ยไม่เสียวุฒิเสียวุฒิ
ก็จริงๆเลย ลายใจเหมือนกัน
อี
จวด
เดี๋ยว
เด็กเยอะครับคนเสื้อดำครับ
เหมือนพี่แซมเลยอู้ เหมือนพี่แซมเลยรับไม่ได้เลย
เป็นอะไรรับไม่ได้อะไรเป็นอะไรรับไม่ได้
สาวเยอะ
ฮะ
สาวเยอะ
สาวไหนเขาบอกว่ามีแต่มิ่งคนเดียวท่ะ
<coughs> สาว
โอ้ พูดไปเดี๋ยวจะว่าขี้โมอีกเดี๋ยวจะหาว่าขี้โม
ใช่ขี้โม
หืมไม่ได้ขี้โมจริงๆ
ขี้โม
โอ้แค่มาเฝ้าพี่แซมทั้งวันก็ดีใจแล้ว
ก็แกล้งพี่แซมเรียบร้อย <laughs> วันนี้พี่แซมไม่ไม่ได้ขับรถแล้วนะคะ
เพื่อนก็อีกรอบเลย ไปเลย
นี้มิงเกอร์กำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคนพอดีฝนจะรินฝน <laughs> ฝนรินแล้วนะคะ ก็เลยต้องกลับบ้าน ไปแล้วหกล้อน้ำกรีน เอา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  <laughs> ไปจ้า อันนี้มิ่งก็กำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน จะกลับบ้านแล้ว ขับรถกลับบ้าน วันนี้มาเองนะคะ ไม่มีคุณพ่อมาด้วย มาเอง สอบเสร็จก็มา ช่วงนี้มิ่งจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะทุกคน อยากให้ทำคลิปแกล้งพี่แซมนะคะ ทุกคนเม้นมาได้เลยนะคะ <laughs> ถ้าถ้าแกล้งได้นะคะ ทุกคนเหมือนตอนนั้นที่ ที่แกล้งบอกว่าโทรศัพท์พี่แซมหาย ได้คลิปเลยทุกคน คือแบบแกล้งจนพี่แซมแบบ <laughs> เกือบร้องไห้อะค่ะทุกคน แล้วคราวนี้นะคะ นี่จะมาแกล้งอีกรอบนึง แต่ให้ดูก่อนว่าต้องแกล้งแบบไหนนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ